คือถ้าคำให้การของเขาตรงกับที่เขาบอกโบ โบจะไม่รู้สึกอะไร แต่ยังไงโบก็ต้องออกมาให้การอยู่ดี แต่อันเนี้ยมัน มันมีเหตุละกัน สิ่งที่โบเห็นความสำคัญ
เดี๋ยวก็บอกไม่ตรง
อย่างที่หนึ่งเลย ตั้งแต่แรกการช่วยแตงโมให้เจอโบไม่สนราคาด่าโบทั้งประเทศเลยก็ได้ ถ้าโบหาน้องเจอนะคะ อย่างที่โบบอกว่าเวลาเนี้ยเป็นเวลาที่เหมาะสม มันไปบอกว่าโบออกมาก่อนทำไมโบไม่บอกออกมาก่อนหน้านี้ โบเห็นคำให้การของเขา คือถ้าคำให้การของเขาตรงกับที่เขาบอกโบ โบจะไม่รู้สึกอะไร แต่ยังไงโบก็ต้องออกมาให้การอยู่ดี แต่อันเนี้ยมันมันมีเหตุละกันค่ะ
เผื่อเดี๋ยวเข้าใจผิดนะครับ ไม่ไม่ใช่เห็นคำให้การก็คือได้ยินที่เขาให้สัมภาษณ์
อ่ะได้ยินที่เขาให้สัมภาษณ์ขอโทษนะคะ
ครับครับ
พบพิรุธอะไรไหมครับ
อ่ะ
ในคำให้การ
อันนั้นอันนั้นมันคำให้การมันมันไม่ไม่ไม่ได้
ตัวนี้ไม่น่าได้ครับน่าจะเป็นเรื่องความเห็นกับการวิเคราะห์คดีเฉยๆครับ
เหมือนการดูโหนกระแสอย่างที่พี่ๆเห็นทุกคนน้องๆเห็นนะคะ เรื่องของการออกรายการโหนกระแสการออกมาพูด
ที่บอกว่ามีเหตุการณ์บางอย่างตอนนี้ทุกคนอยากรู้ว่าเหตุการณ์นั้นมันคืออะไรคะคุณโบ
<laughs> ขอโทษเมื่อกี้ถามแล้วนายบอกว่าไม่ได้ค่ะ
สักนิดนึงได้ไหมคะแบบ
ไม่ได้
เกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เกี่ยวกับการสัมภาษณ์บิดเบือนไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้น
คือรู้สึกไม่ปลอดภัยปลอดภัย
ไม่เกี่ยวค่ะ
อะไรอะ
ไม่
ผมตอบให้แล้วกันนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวเท่านั้นเองครับ
ไม่ค่ะ
ขอโทษนะฮะความเป็นส่วนตัวนี้จากใครครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าจากใครครับ แต่ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น แล้วก็มันอาจจะเป็นส่วนสำคัญในคดีหรือไม่ตอนนี้ไม่ทราบ ดังนั้นก็เลยเลือกที่จะไม่ให้พูดออกไป ดังนั้นถ้าพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยอยากให้เกิดความเป็นธรรมให้มากที่สุด ขอความกรุณานะครับ อย่าให้มีข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยออกไปมากเกินสมควรนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคำถามที่ยังวนอยู่ในส่วนเดิมอาจจะขออนุญาตให้ให้ยุติในส่วนของการให้สัมภาษณ์ เพราะว่าเท่าที่ให้สัมภาษณ์ไปน่าจะเยอะแล้วก็พอสมควร แล้วก็คุณโบเองก็ได้ชี้แจงในความไม่เข้าใจและเข้าใจผิดของสังคมที่เกิดขึ้นต่อตัวคุณโบด้วยนะครับ
คดีนี้มีอิทธิพลไหมครับ
มีอิทธิพลต่อใครคะ
อิทธิพลนี่หมายถึงว่าในรูปของคดีที่มีการเป็นไฮโซเป็นคนมีชื่อเสียง
อ๋อ อันนี้แล้วแต่สังคมตัดสินละกันค่ะ
พี่โบครับวันที่ที่อู่เรือเนี่ย คุณกระติกได้มีการสวดมนต์ตามที่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อไหมครับว่าอยู่ที่
โบเป็นคนนำอธิษฐานค่ะ อธิษฐานฝากโมไว้กับพระเจ้า ตามความเชื่อของเรานะคะ ตอนนั้นโบไม่รู้ว่า แตงโมจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่โบรู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเขาแน่นอน ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนค่ะ ก็คิดว่าโบก็กังวลค่ะ คนไทยทุกคนก็ต้องดูแลทุกๆคนอยู่แล้ว โบเชื่อว่ามันเราไม่ทิ้งกันหรอกค่ะ
พี่โบคะเราเชื่อมั่นในคำให้การวันนี้มากน้อยแค่ไหนและคิดว่าคำให้การในวันนี้จะทำให้คดีเนี่ยจบลงอย่างรวดเร็วไหมคะ
โบไม่โบไม่สามารถพูดได้ว่าคดีจะจบลงยังไงอะค่ะ มันมันมันมีมันมีดีเทลขั้นตอนรายละเอียดค่อนข้างเยอะ อย่างที่บอกว่าโบหายไปประมาณหกชั่วโมงนะคะ
เราค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในการในกระบวนการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ไหม
ก็ก็ตอนนี้ก็เชื่อมั่นนะคะ
สบายใจขึ้นไหมคะหลังจากที่มาให้ปากคำแล้วค่ะ
บอกตามตรงว่าไม่ค่ะ
พี่โบกลายเป็นตัวแปรสำตัวแปรสำคัญในคดีนี้เลยหรือเปล่าคะ
โบโบไม่ทราบโบตอบไม่ได้เลยค่ะ
ตอนที่กระติกอะค่ะ ออกรายการโหนกระแสอะค่ะ แล้วตอนที่อยู่ในรถของพี่โบอะค่ะ มันอารมณ์เดียวกันไหมคะ หรือว่าคนละ
ที่เขาร้องไห้อะ
ใช่ค่ะ ตอนร้องไห้
ไม่ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นค่ะ
ปลอมเหรอคะ
เอ่อโบเอ่อ พูดถึงรายการโหนกระแสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อโบดูนะคะ ดูทุกๆช็อตนะคะ โบไม่ค่อยพอใจค่ะแค่นี้ละกัน ค่ะ
พี่โบคะได้ฟังสัมภาษณ์จากทางคุณแอนนาคุณฮิปโปบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยได้ฟังเลยอะค่ะว่าไงบ้างคะ
เกี่ยวกับกรณีของที่เกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ คือทางด้านคุณแอนนาและคุณฮิปโปอาจจะยังไม่ไม่ฝังใจเชื่อเท่าไหร่ว่าเป็นการฉี่คุณฮิปโปก็อยากให้คุณกติกออกมาพูดความจริงอย่างนี้ที่พี่โบมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
โบก็คิดเหมือนกันค่ะว่าทุกคนควรที่จะพูดความจริง ทุกคนควรจะได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าเขาจะยากดีมีจน ฐานะยังไง ฐานะทางสังคมเป็นยังไง ทุกคนควรได้รับความยุติธรรม ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วก็ตามค่ะ
โอเคนะครับ วันนี้เราพอสมควรแล้วเนาะโบมีอะไรจะปิดท้ายไหม
ถ้าถ้าคุณกติกดู
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
อยากจะบอกอะไร
พอแล้วครับพอแล้วครับ
โบขอพูดประโยคเดิมแล้วกันนะคะ ที่โบพูดกับกติก
ขอขอขออนุญาตคำถาม
เอ่อไม่แล้ว
ไม่ ครับไม่ตอบแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเชิญค่ะ
โอเคปิดท้ายนะครับปิดท้ายครับ
The truth will set you free สัจจะจะทำให้เป็นไทย ความจริงเท่านั้นที่จะปกป้องเราได้ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ บ๊ายบายครับ
คุณโบเชื่อในพระเจ้าไหมครับ